ที่เข้าปากไก่นวมนะครับ เข้าปากนวมไก่ นี่ครับ ฉีกพลาสเตอร์พอประมาณ ติดอย่างนี้นะครับ แปะเข้ามาอย่างนี้ แปะด้านบนก่อน นี่นะครับ พับลงมาอย่างนี้ พับมุมหน่อย รีดตรงมุม นี่นะครับ รีดตรงมุม ไก่ดี เราเอาชั้นเดียวพอนะครับ แต่ถ้าไก่นวมเราพลาสเตอร์มันบาง กลัวมันจะทะลุ เราก็ต้องใส่สองชั้น กันมันจิกกันเป็นแผลนะครับ กลัวมันจะทะลุ เพราะปลายปากมันคม ภาษาบ้านเฮามันสิซอด ได้บ่ ไม่งั้นปากมันสิซอด จิกกันเป็นแผล นี่ครับ อยู่แล้วครับ แบบนี้ อีกทบหนึ่ง กันมันหลุด ติดแค่เบาๆพอนะครับ ติดด้านล่าง ติดด้านล่างปุ๊บ ม้วนมาด้านบน แค่นี้ครับ เสร็จแล้วครับ จบ